สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวโปเกมอนนะฮะ ตัวนี้ชื่อว่ากราด้อนนะฮะ เจ้าแห่งพื้นแผ่นดินนะฮะ ก็จะเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวกันเลยครับ เดี๋ยวผมขอแกะกล่องนะครับ เนี่ยรอบๆกล่อง นี่ก็คือน้ำหนักส่วนสูงมันครับ เห็นไหมครับ ปึ๊บ นี่ น้ำหนักมัน เก้าร้อยห้าสิบกิโลโอ้โหเกือบตันฮะ แล้วก็มีส่วนสูงที่สามเมตรห้าเซนติเมตรนะ สามเมตร โอเคฮะ เดี๋ยวผมขอแกะกล่องก่อนนะครับ โอเค กลับมาอยู่ในกราด้อนนะฮะ นี่ โคตรเท่ฮะ เนี่ย น้ำหนักก็หนักมากเลยนะครับ เนี่ย แขนก็ขยับได้นะ ขาก็ขยับได้นะครับ เนี่ย เท่มากครับ จุดเด่นของมันอยู่ตรงแผ่นหลังนะ นี่ แล้วก็มีนี่ เท่มาก สมแล้วที่เป็นเจ้าแห่งแผ่นดินนะฮะ กราด้อนเนี่ยมีพระพละกำลังที่มหาศาลมากครับ สามารถปล่อยแมกมาได้ฮะ โดยจะเกิดจากความร้อนจากตัวมันนะ นี่ โคตรเท่ฮะ แล้วกราด้อนนี่เป็นโปเกมอนที่ไม่รู้จักเหนื่อยอะ เป็นคู่ปรับกับไคโอก้ามาช้านานฮะ สู้อะไรก็ไม่มีใครชนะอะ นี่ สมแล้วที่เป็นโปเกมอนในตำนาน ที่โหดมากเลยนะครับ นี่นะครับ เท่มาก โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย